กองทัพเรือร่วมกับกระทรวงคมนาคม จัดการฝึกซ้อมการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัยประจำปี 2565 หรือ SAREX 2022 การอบรมเพื่อเพิ่มศักยภาพให้บุคลากร ณ กองฝึกศูนย์ยุทธการ กองการฝึกกองเรือยุทธการ การฝึกแก้ปัญหาที่บังคับการ การฝึกแก้ปัญหาบนโต๊ะแผนที่ ทั้งนี้สามารถเข้าร่วมชมนิทรรศการของหน่วยงานภาครัฐและเอกชน และการค้นหาและช่วยเหลืออากาศยานประสบภัย ณ เรือหลวงจักรีนฤเบศร ท่าเรือจุกเสม็ด อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี ในวันศุกร์ที่ 19 สิงหาคม 2565
เราฝึกเพื่อความพร้อม เราซ้อมเพื่อช่วยชีวิต